สวัสดีจ้า สุผู้สุคน อยู่กับช่องสาวหล่าเด้อจ้า สาวหล่าก็เลิกเรียนมาแล้ว แล้วก็แบบหิวเลยค่ะ และแล้วก็ได้ร้านมาม่าร้านเด็ดร้านนี้แหละค่ะ ขวัญใจวัยรุ่นฟันน้ำนมค่ะทุกคนค่ะ ยำมาม่าจ้า มีเครื่องด้วยเด้อ มีหมูสับค่ะ มีไข่จ้า แล้วก็ยำ ยำ ยำนะคะ ร้านเขาก็จะบริการลวกนะคะ คิดราคาเท่าไหร่นะคะหนู 20 บาทจ้า นี่ค่ะ 20 บาทค่ะ ยำมาม่า 20 20 จ้า โอ้โห มีหลายรสเลยค่ะทุกคนค่ะ ชอบรสอะไรก็เลือกเอาตามใจชอบเลยค่ะ หมูสับต้มยำนะคะ มีหมดค่ะทุกคน นี่แล้วก็หมดเงินเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ <laughs> แล้วก็ขอตังค์แม่หน่อยค่ะ สาวหล่าได้กล่าวไว้ตอนเลิกเรียนก็ได้นี่แหละค่ะ แก้หิวพอประทังไปก่อนนะจ้า นะคะ ร้านนี้ก็อร่อยนะคะ วัยรุ่นฟันน้ำนมก็ถูกใจสิ่งนี้ค่ะ และแล้วก็ได้มาแล้ว เราก็จะมากินกันเลยนะคะ โอ้โห มีไข่ด้วยนะคะ แล้วก็มีหมูสับจ้า ก็คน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 ให้เข้ากัน โคเลงโคเลงโคเลงนะจ้า โอ้ย ไข่แตกเลยค่ะ <laughs> สาวหล่าก็จะเช็ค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 นะคะ นี่ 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 เนี่ย ได้เวลาโซ้ย โอ้ย คำบักใหญ่ หิวมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> หิวมากเลยค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า